ให้ทุกๆคนนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับผม ขอให้ไม่เจ็บไม่จน ขอให้รวยๆทุกคนครับผม กูจำบทไม่ได้แล้วด้วย
ขับขี่ปลอดภัยครับ เมาไม่ขับนะครับสวัสดีครับ
เขียนไงอ่ะ นั่นแน่
ไม่มีสมาธิเลยไหวใช้ ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ แล้วก็มีความสุขตลอดไปครับผม
Happy New Year Happy Christmas ครับ ขอให้ทุกคน See you next year ครับ
สวัสดีปีใหม่ 2566 นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข
Ho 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 Good ครับผม Merry Christmas and a Happy New Year.
อะไร ไม่รู้ Merry Christmas.
บ่มีหยังหลายดอกขอให้ร่ำรวยเฮงๆทุกคนนะครับเด้อครับ
ไม่ใช่
กินหมดเลย
ทางเดียวกันด้วย
เดี๋ยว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 
เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในวงการฟุตบอลไทย เกี่ยวกับการตัดสิทธิ์โควต้า AFC Champions League ทั้งฤดูกาลทีมอย่าง True Bangkok United พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะได้โควต้า แต่พวกเขาถูกตัดสิทธิ์ เมื่อกฎถูกตั้งไปแล้ว แล้วท้ายฤดูกาลมันถูกเปลี่ยน ทีมที่ได้อันดับ 3 อย่าง True Bangkok United พูดกันตรงๆก็คือเหมือนเหนื่อยฟรี ความทุ่มเทของพวกเขากลายเป็นเปล่าประโยชน์
ได้นะผมก็เสียใจนะ แต่อย่างน้อยเราสู้มากนะวันนี้ผมเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ผมภูมิใจมากนะ
กฎเราไม่มีคำว่ายอมแพ้
สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่นะครับ
สุขสันต์วันคริสต์มาส and Happy New Year ครับ
Happy New Year.
สวัสดีปีใหม่ครับ
Ho ho ho.
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับเด้อ
Happy New Year ครับผม
สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
Happy New Year.
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยกลับบ้านครับ แล้วก็ไปไหนก็ระมัดระวังโควิดด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับแฟนบอลบียูทุกคนนะครับก็ช่วงนี้เดินทางนะครับก็ขอให้ทุกๆคนนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับผมขอให้ไม่เจ็บไม่จนขอให้รวยๆทุกคนครับผมกูจำบทไม่ได้แล้วด้วย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่แฟน True Bangkok ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้แฟน True Bangkok ทุกท่านมีความสุขกับปี 66 นี้นะครับ เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขับขี่ปลอดภัยครับ เมาไม่ขับนะครับ สวัสดีครับ
เขียนไงอ่ะ นั่นแน่ สวัสดีปีใหม่นะครับแฟนบอล BU ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองปีใหม่ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็ใครที่กลับบ้านเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เจอสิ่งดีๆครับ
อาซาได้ไหมนอต
อันนี้คือแผนใหม่แล้ว ที่เล่นแบ็คขวาเมื่อวาน
ไม่เขาให้ชูอย่างนี้พี่ อย่างนี้ พี่ต้องชูอย่างนี้นี่อย่างนี้นี่นั่งแล้วชู พี่
ไม่มีสมาธิแล้วไหวใช้ ครับ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังในวันปีใหม่นี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ แล้วก็มีความสุขตลอดไปครับผม
โอ้ไม่ใส่แล้วกันโอ้โหฟุ้งเลย 1 2 3 <coughs> คัดเองเลย Happy New Year ครับแล้วสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆท่านนะครับ
เดี๋ยว ไม่ใส่ได้ปะ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้โชคดีตลอดปีครับผม
ก็นี่ก็ Happy New Year ครับผมก็ Happy New Year Happy Christmas ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ครับผมก็คือเดินทางก็ safe trip safe flight ครับผม See you next year ครับ
สวัสดีปีใหม่ 2566 นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข มีแต่สิ่งสมหวัง สิ่งอะไรไม่ดีก็ขอให้ผ่านไปสำหรับปีที่แล้วนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ คิดดีทำดี เจอแต่สิ่งดีๆครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ I'm Mota. Happy New Year and Merry Christmas for all.
Feliz Natal! Ho ho ho!
How you saying? Ho ho ho! Good Yule and und frohe Weihnachten. Mega Gott, das ist gut. ครับผม Merry Christmas and a Happy New Year to everyone.
Never, never again. อะไร ไม่รู้ Merry Christmas, Feliz Natal and Happy New Year.
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับเด้อให้อยู่ดีให้ร่ำรวยทุกคน ให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำรวยเด้อบ่มีหยังหลายดอกขอให้ร่ำรวยเฮงๆทุกคนนะครับเด้อครับ แค่นี้พอแล้ว
ไหม โอเคมา5 4 3 2 1
อ่ะ
นะครับผม
สวัสดีครับผมไมเคิลเชยธรเทพสุวรรณวรครับ
ครับผมเช็ครัชนารัญญาไพโรจน์ครับ
โอเควันนี้เราจะมา เล่นเกมแล้วผมมีรูป10รูปมาให้พวกคุณดูเป็นเสื้อบอลโลกของปีนี้ 2022
อ่ะ อ่า ได้รางวัลมาเนี่ยมีรางวัลให้ไหม
รางวัลไม่มีมีแต่เกมให้ผู้แพ้
เอา
โอเคครับ
ก็เราจะมีรูปทั้งหมด10รูปนะครับ ก็เราจะให้ดูจากด้านหลังของเสื้อ
อ่า
ว่า เนี่ยคือเสื้อของทีมชาติอะไรคุณต้องทายให้ถูก
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวคุณจะต้องเขียนคำตอบไว้ที่ไวท์บอร์ดเดี๋ยวผมเอาไวท์บอร์ดให้คุณ
อ่าโอเคโอเคครับ โอเคครับ
โอเค
เช็คเขียนเป็นไหมเนี่ย ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะ
โหได้ได้ได้ถนัดอยู่แล้ว
<laughs> ไทยหรืออังกฤษก็ได้ โอเคก็ผู้ชนะจะได้รับ1คะแนน
อ่า
ผู้ตอบผิดก็ไม่ได้คะแนนโอเคใครตอบได้มากสุดเป็นผู้ชนะ
โอเค
แล้วก็
ชนะเกมได้อะไรพี่ได้คะแนนใช่ไหม
ได้คะแนน
ใช่ ถ้าเกิดผู้แพ้นี่ เราจะมี ครีมบำรุงหน้าให้พวกคุณทาเล่นได้
โอ้
โอ้ทำไม
ว่ายน้ำด้วยวะ
ดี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  ก่อนซ้อมพอดีเลย
ว่ายน้ำ
โอเคโอเค
คลองเลยอ่ะพี่เช็คคนแพ้
ได้ได้ได้
โอเค
เอากลับบ้านได้ป่ะเนี่ย
ได้ครับ
โอเค โอเค
นั่งใกล้กันเขาเห็นคำตอบผมมาดิพี่
ไม่เห็นลายมืออีก
เขียนฝั่งนี้ได้ไหม
เดี๋ยวไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวลบไม่ออก มานะครับทีมชาติแรก
ตอบเลยได้ไหม
ไม่ได้ต้องเขียน
เฮ้ย
อ่ะโถ
เห็นไหมเห็นไหม
สะกดผิดไม่ได้เลยนะ
โอ้โห
1 2 3 ค่อยหมุนนะ
ไม่เอาไม่
เสร็จแล้วบอก
อะไรเนี่ย
เขียนแอบแอบหน่อยก็ได้
เอาโอเค
พร้อมยัง
อ่ะ
เอานะ1 2 3
โปรตุเกส
โปรตุเกส <laughs> ไม่ใช่เวล
<laughs> ผิดหมดเลย
ทางเดียวกันนี่หว่า
ข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนนะ
โอเคโอเค
อันนะอันที่2นะ
<laughs> มันใจแย่เลย
<laughs>
มาแล้วข้อแรกก็เอาแล้วอ่ะ
ชัวร์ชัวร์ <coughs> โอเค
อ่ะเดี๋ยว
ไม่มีง่ายๆบอกเลย <laughs> ไม่มีง่ายๆ อันนี้คือเสื้อที่ผ่านเข้ารอบหมดทุกทีมนะไม่ได้แกล้งนะ
โอเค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 
แย่แล้ว
เห็นเบาไม่รู้อะ
เอาไปเลยชนะได้คะแนนให้เลย
อ่ะ
มา
หนึ่งสองสาม
ครับไป
โมร็อกโกปะ
สเปนกับโมร็อกโก ไม่ใช่อันนี้เสื้อเซอร์เบีย
<laughs> ผิดหมดเลย ก็อย่างว่าแหละช่วงนี้มันซ้อมหนักเลยไง
แข่งกันทายผิดวะเนี่ย ใช่ไม่ค่อย
ก็เลยไม่ค่อยได้ดูบอลโลกไง
มันดึกไปตีสอง
เบอร์มันดึกใช่ไหมไม่ได้ดู
ใช่ ไม่ดูหรอก
มาอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
ดูไม่ไหว
เก็บแรงไว้ซ้อม เอาโอเค ได้แล้วตอบเลยได้ไหม
โอ้โห เก่งซะแล้ว
อ่ะ
หนึ่งสองไป ใช่อันนี้กาหน้าถูก
โอ้โห
อะโธโจอี้
โอเค
อีกซะงั้น
โจอี้กาน่า
มียุงมี ยุงมันที่จะเดินได้
โอเค
ไปมาตัวต่อไป ปึ๊บ
โอเค
โอเคอีกแล้วเหรอ
พะโล้ละ ให้คนไม่ค่อยดูบอลมาทายได้ไงวะเนี่ย
เอา ยังไงก็ถูก
3 2 1
ให้ดูก่อน
นี
อะไรอะ
่
ไม่บอก
ให้ดูกันด้วยดิให้ดูกันด้วยอย่าง
อะไรอะ
มีไหม
เข้าใจ
อะไรอะ
ไม่บอก <laughs> สวิตเซอร์แลนด์
ได้อันนี้สวิตเซอร์แลนด์
แมน
<laughs>
เช็ค
ตอบอะไรอะ
เดนมาร์ก ผมว่ามันไม่ใช่ผมไม่รู้เสื้อแดงอะไร
ไม่ใช่ดู
ก็เห็นพูม่าไง
พูม่าไง
เห็นพูม่าไง ผมก็เห็นแต่ผมไม่รู้ไง
ทำโทษเลยไหมทำโทษเลยไหม <laughs> โชว์เหนือซะแล้ว
นี่ กระโดด
พี่นอนดึกอะผมนอนเร็วผมดูเฉพาะคู่ไอ้นี่สวิตมันแข่งดึกไง
นี่อันนี้ยากอันนี้ยากนะ
อย่าพึ่ง เปลืองครีมนะ
ทำโทษเลยก็ได้
ไม่เอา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 
ไม่เอา ไม่เอา
รอลังเลงทีเดียวใช่ไหม
ไม่เอา
ฮะ5 4 3
โอ้โห อะไรอ่ะ
เสื้อบอลโลกนี่แหละ
โห
ไม่ใช่ไม่มีหูทีม
ยากอ่ะ
เสื้อบอลโลกนี่เรารวมหมดนะเสื้อซ้อมเสื้อโกเสื้ออะไรเรามีหมดนะไม่ใช่มีแค่เสื้อแข่ง
โห
ไอ้นี่ปะเนี่ยจาไมก้าปะเนี่ยอยู่ปะ
มาด้วยเหรอ
ยูเซนโบลใส่เสื้อนี้เคยเห็นอยู่
โอ้โห ดูดิ
นี่ตอบพอรักเลยเนี่ย
เขียนถูกหรือเปล่า
เออผิดแน่เลยวะ
เอาตอบมั่วเลยเคิร์นก่อนเลย
เออ
เปิดได้เห็นเลยนะเปิดได้เห็นเลยนะ
เปิดพร้อมกันเลย
หนึ่งสองสาม
3
เยอรมันมั่ว
แคนาดา ไม่ใช่
เยอรมันเหรอ
ไม่ใช่อันนี้เสื้อโกทีมชาติอังกฤษ
โอ้โห
พี่บอกแล้ว ใช่
ว่างๆต้องเข้าช็อปอาลีบ่อยๆแล้วเนี่ย
นี่
<laughs> ต้องเข้าช็อปอาลีบ่อยๆแล้วเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ย
มาคำถามต่อไป
อันนี้ตัดออกเลยอันนี้ตัดออก
ได้หรอ
ยังไม่ได้สักคะแนนเลยเนี่ย
นี่ ได้หนึ่งแล้วไง
โอเค
อันแน่
อุ้ย
เฮ้ยไม่ใช่วะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่
ซ้อมบอลดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
โมร็อกโกไง
ไม่ใช่รู้แล้ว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 
เฮ้ยขออีกที
ไม่ได้ไม่ได้หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
โดนทิ้งไว้
หมดเวลาแล้ว
มันทำไมมันเป็นภาษาซาอุด้วยอ่ะ
เอ้า
ไปเตะที่กาตาร์
เฉลิมฉลองไงเตะกาตาร์
อ้าว
ไอ้นี่อยู่ปะวะ
จะซ้อมเลย
สิงคโปร์ปะวะ
สิงคโปร์
ทายผิดไม่หาเขาเขียนผิดนะ
นั่นเลย
1 2 3
อิหร่านมั่วไป
อิหร่านมันไม่ได้เข้าบอลโลก
โมร็อกโกถูก
อ๋อเหรอ เมา ไม่รู้รู้นะแต่ไม่กล้า
2-2นะ2-2
พี่ว่าไปด้วยไปด้วยโอ้ผมก็เนียนเมื่อกี้โอ้โห
มาอยู่ด้วยกันก่อนไหม ไม่ต้องไปหรอกฮาดี
อันต่อไป
โหยากอ่ะ
ไม่ไกลไม่ไกลแต่ไม่เคยใส่เลย
จริงเหรอไม่ไกลไม่ไกลไม่เคยใส่เลย ไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ใกล้ไม่ไกล
ใบก็ไม่รู้หรอก จริง
ไม่ใกล้ไม่ไกล
ใบก็ไม่รู้
อันนี้น่าจะไม่เคยเห็น
จริงไม่เคยอ่ะ
ถ้าไม่เคยเห็น
ใบนี่ไงอะอะอะ
เซนใช้เซน
ทีมง่ายนะแต่ทีมนี้เขาไม่เคยใส่แข่ง
จริงเหรอ
เร็ว
ตกรอบก่อนด้วย ถามพี่ไม้ตกรอบก่อนไหม
เหลือนัดนึง
จริงเหรอ
โอ้โห ต้องลบเลยปะเนี่ย
เอาแก้ได้ยังไม่ได้หมุน
ไม่ไกลไม่ไกล เหลืออีกนัดหนึ่ง เหลืออีกนัดหนึ่ง
เอา เอ้ยเดี๋ยว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อ
แก้วสุดท้ายนะแก้ว
เหลืออีกนัดหนึ่ง มีอันจริงอันดับ7แล้วพี่
โอเค
3 2 1
โครเอเชียไป
โอ้โหไม่ใช่
เยอรมันเหรอ
เนเธอร์แลนด์เอาเอง
โอ้
โห
ไม่เคยใส่
เหลืออีกนัดหนึ่งก็เดาว่าโครเอเชีย
ไม่มีประโยชน์
โอ้
คิดหนักเลย
เบาอ่ะเมื่อกี้ พี่โอ๊ตเฉลยแล้วไม่เชื่อไง
อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
รู้แล้ว รู้แล้วอันนี้รู้แล้ว
รู้อีกแล้ว
รู้แล้ว
มีปะวะ
เอามา
เอายัง
ตอนนี้แต้มเท่าไหร่นะเสมออยู่ใช่ไหม
ใช่2-2เท่ากัน
เอามาหนึ่งสอง
จริงเหรอ
ไป
สาม
สาม <laughs> เดนมาร์ก3-2นะ 3-2
ฮะ
เหลืออีกข้อเนี่ย
ไม่รู้หรอกแต่ว่าเสื้อแดงอ่ะมันมีคลิปตรงนี้ไง
เดนมาร์กแข่งดึกไงผมนอนเร็ว
มา อีกสองอันอีกสองอัน
โอเค
อีกสองอันได้อยู่เอายากๆมาเลย
อ้าวโถตอบเลย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอ๋อ
เฮ้ยเห็นคำตอบเปล่า
โอเค
เอา
3 2 1
โย
ต้องดูสิให้กล้องดู โอเคเกาหลีใต้ถูก
โอ้โหง่ายว่ะอันเนี้ย
ตัดสินว่ะเพื่อเสมอ
มาอันสุดท้าย
ใช่ปะเพื่อเสมอ
ใช่เสมอ
มีอีกข้อไหม
ท้ายสุดท้าย
ว่าข้อนี้ผมได้อยู่แล้ว
มา3 2 1
โอ้โห โอเครู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว
อ๋อ รู้เหมือนกัน ไม่ได้ดิ
เขียนงี้ปะวะ กลัวเขียนผิดอย่างเดียวแหละ
เขียนผิดนี้โชว์กล้องนะ
เขียนผิดไม่ได้คะแนน
เอา เอามา
มา
มา3 2 1
หนึ่งสองสาม
เอาหมุนเลยหมุนเลยหมุนให้ดูกันเลย
โอ้โหเรียบร้อยถ้างี้เอลเคิลถูกแน่เลย
หมุนให้ดูเลย ใช่อันนี้เม็กซิโก
โอ้ ทำไม
ฮะ
ทำไมคิดไม่ถึง
มันเห็นอาลีเคยลงอาลีเคยลงรูป
เอาอีกแล้ว
นี่ผมแฟนคลับมาดิเนี่ยแฟนคลับของจริงใช่ไหม
โอ้ 3-3
อาลีเคยลงรูปใช่ไหม
ใช่
เห็นไหม
พี่มาไม่ทันว่ะเพราะอาลีขายดี มันหมด
มา มีเอ็กต้าอีก2ข้อ
โอ
โอเค
สำร้องไว้แล้ว
โอเค สำรองนี่คือคิดว่าไม่ถูกกันหมดเลยใช่ไหม
คิดอยู่แล้วว่าเสมอหรือไม่ถูกหรือยังไงกันแน่มา
เอามา
3 2 1
โอ้เลิฟด้วย ไอ ประเทศ
ไม่ต้องพูดเขียนเอา
อ๋อ เฮ้ย
อ่า
เกี่ยวกับเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าใบ้อย่าใบ้
มาเดี๋ยว
อย่าใบ้อย่าใบ้ อันนี้เสมอต้องตัดสินข้อต่อไปแล้ว ไม่เสมอก็ชนะเอางี้ดีกว่า
อ่า
มา3 2 1นะ ถูกเบลเยียม
นี่เบลเยียมต้องเยี่ยม นี่
ก็เยี่ยมเหมือนกัน
<laughs>
ตัดสินจะไม่มีเอ็กต้าทำไงเนี่ย
โอเค โอ้
3 2 1
โอ้โห
โอ้โห
เอาแล้ว
โอ้อันนี้ไม่ต้องตอบหรอกมั้ง
หาในเน็ตเลยหาในเน็ตเลย
ญี่ปุ่น
คอสตาริกา
เอาสิกล้าตอบเปล่า
เขียนแล้วคอสตาริกา
โอ้
หาในเน็ตแล้ว
2 1
เอ้ย บราซิลนี้บอกลอลิงปะลอลิงหรือรอเรือ
เอาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
รอเรือ ถ้าเขียนได้เขียนผิดแพ้เลยนะ <laughs>
นี่
เขียนภาษาอังกฤษด้วย
โถแต่
ไหน เฮ้ยถูกแล้วต้องมีตัดสินว่ะ
<laughs>
เม็กซิโกช่วยชีวิตเลยว่ะ
มันจะสื่อถึงอะไรหลายอย่างเลยแหละถ้าเขียนผิดอะ <laughs> ตอบผิดจะไม่อะไรเราเขียนผิดเนี่ย <laughs> ตอบยันซ้อมบอลเย็นเสร็จอะ
อืม
ไม่ได้เราต้องมีผู้ชนะ
รู้กันหมดแล้วตอนเนี้ย ยากๆไปหมดแล้วไง
สุดท้าย
เอามา โอ้โห ตอบทีหลังเด้อเองตอบก่อน
โอ้ยไม่ได้
เอา มั่วเลยละ
เอ็กต้าเลยเนี่ยเอ็กต้าเลย
ความเลยความเลย ญี่ปุ่น เชื่อพี่ดิ เชื่อพี่ดิใบนี้ทำไงอะอะอะ เออ
ไม่ถูก <laughs> ไม่ถูก
มานะ 3 2 1ไป
อะไรอะตอบเลย
สหรัฐ มั่วเลย
เออว่ะ
หมุนมาเลยหมุนมาเลย คอสตาริกาไม่ใช่
สหรัฐ
ไม่ใช่ทั้งคู่เลย
โอ้
มา
อะไรอ่ะ
ใบอันนี้มีเดี๋ยวจะมีสี่ประเทศให้เลือก
โอ้ย
หนึ่งเสื้อซ้อมญี่ปุ่น
โห
สองเสื้อซ้อมเยอรมันสามเสื้อซ้อมสเปนสี่เสื้อซ้อมอาร์เจน
เฮ้ยอันท้ายนี่แหละ ชัวร์ ชัวร์ เอา
3 2 1
สเปนไป
ถูก
<laughs> เต็มข้อไอ้เงิน
ไปดูมาตอนไหนเนี่ย
อะ
ไปดูซ้อมมาตอนไหนเนี่ย
เปล่าเห็นสีหน้าตอนบอกสเปนและหน้าเจือนๆไงก็เลยเอาเดาเดา
โอ้ยมีทริคด้วย
เดาเดา
โอ้ ไปครับโชว์ของน้องโชว์ของบทลงโทษให้เขาหน่อย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออช่วงนี้ครีมกันแดดหมดพอดีด้วย
ไม่ให้ได้ปะเอาไปใช้เองได้ไหม
ผมท้าให้พี่ด้วยมา
เอา
เอาครีมกันแดดได้ปะ
มามามาหลายทีแล้ว
ฮะ
หลายทีแล้ว
อันนี้คือหลายทีคือ
ไม่เอาไปล้างมือด้วย
อะไร
<laughs>
โอ้โห
เอ้ยปัดได้
เหมือนกันเลยเนี่ย เหมือนกันเลยเนี่ยฝุ่นเนี่ยสีสีเนี่ย
ใช้ไงอ่ะ
ทาด้วยดี
โอเคโอเคเดี๋ยว โอ้โห
ไป
เปิดช่องมาขนาดนี้เลย
ไปป้ายพอ
มา
ไปป้ายพอ
ดู
หน้าดูแค้นนะ
ทำหน้าสีหน้านั่งสั่นก่อน
เดี๋ยววันนี้ซ้อมเจอกันวันนี้ซ้อมเจอกันแล้วแต่วันนี้ซ้อมเจอกัน
<laughs> โอเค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 น้องน้องน้อง
เอานี่พี่เป็นห่วงไงทาครีมกันแดดให้เนี่ย
อื ม
วันนี้ซ้อมเจอกัน
ฮะ อะไรนะใช้
วันนี้ซ้อมเจอกันแล้วแต่
อ่า
อืม
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวดิ เดี๋ยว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 โอเคโอเคโอเคน้องน้องน้อง น้องรักน้องรัก น้องรักน้องรัก
ทาแขนนั้นมันโดนแดดเหมือนกันไม่ได้ใส่สเตย์ด้วย
วันนี้ซ้อมเจอกัน
ปาดปาดปาด
วันนี้ซ้อมเจอกัน
ครีมไม่ค่อยทาเลย
โอเค
นี่ เนี่ย ต้องไปเซเว่นรู้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวได้หยุดยาวแน่ <laughs> ได้หยุดยาวแน่ได้หยุดยาวแน่
โอเคโอเค
ใต้ตาเลยใต้ตา
ได้หยุดก่อนแน่
โอ้ยปาดปาดปาดเอ้ยเดี๋ยวเข้าตาเดี๋ยวเข้าตา
อย่าโดนผมดิ
โอเคเอาแค่นี้พอ
โอเคโอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เค็มด้วย
เค็มครีมแหละ
มือ
<laughs>